สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวสำคัญในประเทศเพื่อนบ้านเราสปปลาว คือเขากำลังเตรียมตัวสำหรับก้าวสำคัญก้าวหนึ่งเลย
ค่ะ เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเลยนะคะ
ใช่ครับ เรากำลังจะมาลงลึกเรื่องการประชุมสำคัญที่เพิ่งจัดไป ว่าด้วยเรื่องการวางแผนอนาคตของลาวหลังจากที่เขากำลังจะพ้นจากสถานะประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุด หรือที่เรียกกันว่า LDC นะครับ อันนี้ถือเป็นหมุดหมายใหญ่มากๆ
อืม ใช่ค่ะ การหลุดพ้นจากสถานะ LDC นี่เป็นเรื่องที่ต้องวางแผนกันอย่างดีเลย
ครับผม แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากการเข้าร่วมเวทีนี้ของท่านผู้ทรงคุณวุฒิจากลาวเอง คือท่านศาสตราจารย์ดรภูเพชรแก้วพิลาวงศ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวทำให้เราพอจะเห็นภาพว่าเอ๊ะ ในวงหารือระดับสูงแบบนี้เนี่ยเขาคุยอะไรกันบ้าง
ค่ะ การมีข้อมูลจากผู้เข้าร่วมโดยตรงนี่ช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ทีนี้การประชุมนี้มันคืออะไรกันแน่ จัดขึ้นมาทำไม เป้าหมายที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็คืออยากจะสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญที่เขาหารือกันออกมา แล้วก็ลองมองดูว่ามันมีความหมายยังไงต่อเส้นทางการพัฒนาของสปปลาวต่อไป เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่รายละเอียดงานประชุมก่อนเลยนะครับ งานนี้เนี่ยเขามีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Post LDC Graduation Unlocking New Development Ambitions Growth Jobs and Technology จัดขึ้นที่นครหลวงเวียงจันทน์เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ ชื่องานก็บอกชัดนะคะ
ชื่อยาวนิดนึงแต่ก็ชัดเจนนะครับว่ามองไปทั้งหน้าเลย หลังพ้น LDC แล้วจะทำยังไงต่อ
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้สรุปใจความสำคัญง่ายๆ ก็คือ พอหลุดจาก LDC แล้วจะปลดล็อกเป้าหมายการพัฒนาใหม่ๆ ได้ยังไง โดยเขาเน้นไปที่ 3 เรื่องหลักๆ เลยนะคะ คือการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ growth แล้วก็การสร้างงานหรือ jobs และสุดท้ายคือการใช้เทคโนโลยีหรือ Technology ค่ะ ซึ่ง 3 คำนี้มันก็สะท้อนโจทย์ใหญ่ที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้เลย
ครับผม Growth Jobs Technology สามคำสำคัญเลย แล้วใครเป็นแม่งานหรือว่าผู้จัดหลักในการประชุมครั้งนี้ครับ
จุดนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ คือผู้จัดหลักๆ เนี่ย เป็นทางกระทรวงการเงิน ในนามของรัฐบาลสปปลาวนะคะ แล้วก็จัดร่วมกับองค์การสหประชาชาติ หรือ UN ประจำสปปลาวค่ะ
อ๋อ กระทรวงการเงินกับ UN
ค่ะ การที่หน่วยงานระดับกระทรวง ซึ่งเป็นแกนหลักด้านเศรษฐกิจของประเทศเลย จับมือกับองค์กรระดับโลกอย่าง UN จัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็บอกเราได้เลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การประชุมสัมมนาธรรมดาทั่วไป แต่มันคือเวทีหารือเชิงยุทธศาสตร์ระดับชาติจริง ๆ คือเขาต้องการระดมสมองเพื่อวางอนาคตประเทศกันอย่างจริงจังเลยค่ะ
การมี UN เข้ามาร่วมจัดด้วยแบบนี้ มันมีความหมายพิเศษอะไรไหมครับ ในบริบทของการที่ลาวกำลังจะพ้นจาก LDC
มีความหมายมากเลยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย UN โดยเฉพาะหน่วยงานอย่าง UNCTAD หรือการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนา เขามีบทบาทสำคัญมากในการประเมิน แล้วก็สนับสนุนประเทศ LDC ในกระบวนการเตรียมตัวเพื่อจะเลื่อนสถานะอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
การที่ UN ประจำประเทศเข้ามาร่วมจัดงานแบบนี้ด้วย มันก็แสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องในการสนับสนุนนะคะ คือถึงแม้ว่าลาวกำลังจะก้าวพ้นจากสถานะ LDC ไปแล้ว แต่ UN ก็ยังคงเข้ามาช่วยสนับสนุนอยู่ แล้วมันก็ยังเป็นการส่งสัญญาณเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการจะขับเคลื่อนเป้าหมายใหม่ๆของลาวต่อไปด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าเป็นการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดทีเดียว และอย่างที่เราเกริ่นไปตอนต้นนะครับว่า มีผู้ทรงคุณวุฒิจากภาควิชาการเข้าร่วมด้วย ก็คือท่านศาสตราจารย์ ดรภูเพชรแก้วพิลาวงศ์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว
ใช่ค่ะ การที่มีนักวิชาการระดับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งชาติเลยนะคะ เข้าไปอยู่ในเวทีแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ว่าท่านไปนั่งฟังเฉยๆแน่ๆ แต่มันน่าจะสะท้อนนัยยะสำคัญ อย่างน้อยๆก็น่าจะสองอย่างนะคะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือการยอมรับว่าการวางแผนพัฒนาประเทศในยุคนี้ที่มันซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันต้องการข้อมูลเชิงลึก ต้องการการวิเคราะห์ แล้วก็มุมมองจากภาควิชาการเข้ามาประกอบการตัดสินใจด้วย ไม่ใช่แค่การกำหนดนโยบายจากภาครัฐฝ่ายเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ต้องอาศัยความรู้เฉพาะทางมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วอย่างที่สองก็คือ มันแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะเชื่อมโยงองค์ความรู้ต่างๆ ที่ผลิตในมหาวิทยาลัย หรือสถาบันการศึกษาเนี่ย ให้มันเข้ากับโจทย์การพัฒนาจริง ๆ ของประเทศ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญแบบนี้ ที่ต้องอาศัยทั้งความรู้ด้านเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็เทคโนโลยีมาช่วยกันออกแบบยุทธศาสตร์ที่มันเหมาะสมกับบริบทของลาวเองจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าการหารือครั้งนี้เป็นการระดมมุมมองจากหลายส่วนจริง ๆ มีทั้งรัฐบาล องค์กรระหว่างประเทศ แล้วก็นักวิชาการด้วย ทีนี้เข้าเรื่องเนื้อหาที่เขาคุยกันบ้างครับ พอจะสรุปประเด็นหลัก ๆ ที่เขาถกกันในงานนี้ได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ จากข้อมูลที่เราพอจะทราบนะคะ ประเด็นหลักๆ ที่เขาหยิบยกมาคุยกันเนี่ย มันก็สะท้อนภาพรวมของการเตรียมตัวได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ เรื่องแรกเลยก็คือการมองภาพใหญ่ ๆ ก่อนว่าก้าวย่างสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของการพัฒนาในสปปลาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป คือเหมือนเป็นการตั้งโจทย์ใหญ่ร่วมกันก่อนเลยค่ะ
เหมือนปรับเข็มทิศกันก่อนว่าจะเดินไปทางไหน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งพอมองภาพใหญ่แล้วมันก็นำไปสู่ประเด็นที่ 2 ที่เจาะจงมากขึ้น คือการปรึกษาหารือยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาของสปปลาวภายหลังการหลุดพ้นจากสถานะ LDC อันนี้แหละค่ะคือหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้ว่า พอสถานะมันจะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยทิศทางกลยุทธ์ต่างๆ มันต้องปรับเปลี่ยนยังไงบ้าง จะไปเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษ ซึ่งมันก็โยงกลับไปที่ 3 คำในชื่องานนั่นแหละค่ะ growth jobs แล้วก็ technology
ครับผม แล้วการวางแผนยุทธศาสตร์ใหม่ๆ พวกนี้ มันจะไปเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาหลักของประเทศที่เขามีอยู่แล้วยังไงบ้างครับ เขามีแผนระยะยาวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ อันนั้นก็คือประเด็นที่ 3 ที่เขาคุยกันเลยค่ะ คือเรื่องการมีส่วนร่วมในกระบวนการสร้างและจัดตั้งปฏิบัติตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ 5 ปีครั้งที่ 10 หรือที่เขามักจะเรียกสั้นๆว่าแผน 5 ปีครั้งที่ 10 นะคะ
อ๋อ แผน 5 ปีครั้งที่ 10
ใช่ค่ะ การที่เขาเอาเรื่องนี้มาคุยกันในเวทีนี้ด้วย มันสำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันหมายความว่ายุทธศาสตร์ใหม่ๆ ที่กำลังคิดกันอยู่เนี่ยแหละ มันจะไม่ได้ลอยๆ อยู่เฉยๆ แต่มันจะต้องถูกผนวกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของแผนแม่บทหลักของประเทศจริง ๆ เพื่อให้มันเกิดการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมทั่วทั้งประเทศ ไม่ใช่แค่คุยกันในห้องประชุมแล้วก็จบไป
อ๋อ แสดงว่ามีความพยายามจะทำให้แผนระยะยาวที่มีอยู่กับยุทธศาสตร์เฉพาะหน้าที่ต้องปรับในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย มันไปด้วยกันได้สอดคล้องกัน
ถูกต้องค่ะ มันคือการทำให้แน่ใจว่าทิศทางใหม่หลังจาก LDC graduation เนี่ย มันจะถูกฝังลงไปใน DNA ของการพัฒนาประเทศในระยะกลางถึงยาวเลย ผ่านตัวแผน 5 ปีนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่ค่อนข้างรอบคอบ แล้วก็มองไปข้างหน้าพอสมควรเลยค่ะ มีการพูดถึงเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนเลยคือ การเตรียมความพร้อมเพื่อหลุดพ้นจากสถานะ LDC ในปี 2026
2026
ใช่ค่ะ การระบุปีเป้าหมายที่ชัดเจนแบบนี้มันก็ช่วยสร้างแรงผลักดัน แล้วก็ความตื่นตัวให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งภาครัฐเอง เอกชน แล้วก็ภาคสังคมว่า จะต้องเร่งเตรียมการในส่วนของตัวเองให้ทันตามกำหนดนั้น
ปี 2026 นี่ก็อีกไม่นานแล้วนะครับ แค่ประมาณปี 2 ปีเอง ถือว่าค่อนข้างกระชั้นชิดเหมือนกัน การตั้งเป้าแบบนี้มันท้าทายมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับประเทศที่กำลังจะเปลี่ยนสถานะแบบนี้
ท้าทายแน่นอนค่ะ คือกระบวนการประเมินเพื่อจะเลื่อนสถานะ LDC เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ชัดเจนอยู่ 3 ด้านหลักๆ นะคะ คือเรื่องรายได้ต่อหัว หรือ GNI per capita แล้วก็ดัชนีทุนมนุษย์ หรือ Human Assets Index อันนี้จะวัดเรื่องสุขภาพ การศึกษา และสุดท้ายคือดัชนีความเปราะบางทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม หรือ Economic and Environmental Vulnerability Index
อ๋อ มีเกณฑ์ชัดเจน
ค่ะ ลาวจะต้องผ่านเกณฑ์เหล่านี้ในการประเมิน 2 ครั้งติดต่อกันโดยคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาหรือ CDP ของ UN การตั้งเป้าปี 2026 เนี่ย ก็หมายความว่าในการประเมินรอบถัดไป ลาวจะต้องรักษาผลงานให้ผ่านเกณฑ์เหล่านี้ให้ได้ ซึ่งมันก็มีความไม่แน่นอนอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งจากปัจจัยภายในประเทศเอง หรือภาวะเศรษฐกิจโลกภายนอกด้วย
ครับผมก็ต้องลุ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าการตั้งเป้าที่ชัดเจนแบบนี้ มันก็มีข้อดีคือ มันช่วยให้เกิดการโฟกัสความพยายาม แล้วก็ทรัพยากรต่างๆ ไปที่การบรรลุเป้าหมายนั้นทำให้การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ มันมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
เข้าใจครับ แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งที่เห็นในข้อมูลคือ มีการพูดถึงแถลงการเวียงจันทร์ฉบับที่ 3 ด้วย อันนี้คืออะไรครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
อันนี้น่าสนใจนะคะ แต่ว่าในข้อมูลที่เรามีเนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ชัดเจนว่า เนื้อหาของแถลงการเวียงจันทร์ฉบับที่ 3 เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แต่ว่าการที่ชื่อนี้ถูกหยิบยกขึ้นมา พูดคุยกันในเวทีหารือระดับสูง ที่เกี่ยวกับการวางยุทธศาสตร์ชาติหลังพ้น LDC แบบนี้เนี่ยมันก็พอจะทำให้เราคาดการณ์ได้บ้างเหมือนกันค่ะ
คาดการณ์ว่ายังไงได้บ้างครับ
คือโดยทั่วไปแล้วนะคะ แถลงการที่เขาใช้ชื่อเมืองหลวง แล้วก็มีลำดับที่ต่อท้ายแบบนี้เนี่ย มันมักจะเป็นผลลัพธ์จากการประชุมสำคัญสำคัญระดับนานาชาติ หรือระดับภูมิภาคที่เคยจัดขึ้นในเมืองนั้นๆ หรือบางทีก็อาจจะเป็นกรอบความร่วมมือ หรือปฏิญญาที่แสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในประเด็นสำคัญสำคัญ
อ๋อ ครับ
การที่มันถูกอ้างถึงในบริบทของการเตรียมพ้น LDC แล้วก็การวางแผน 5 ปีครั้งที่ 10 เนี่ย มันก็อาจจะหมายความว่าแถลงการฉบับนี้อาจจะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม หรือความร่วมมือระหว่างประเทศของลาวในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ หรืออาจจะเป็นกรอบที่ลาวใช้ในการเจรจาต่อรอง หรือแสดงจุดยืนร่วมกับพันธมิตรต่างๆ ก็เป็นไปได้ค่ะ ถึงแม้เราจะไม่รู้เนื้อหาเป๊ะๆนะคะ แต่การที่มันถูกกล่าวถึงเนี่ยมันก็บ่งชี้ได้ว่ามันน่าจะเป็นเอกสารหรือกรอบความคิดที่มีน้ำหนัก และมีความสำคัญต่อทิศทางนโยบายของลาวในช่วงนี้พอสมควรเลยค่ะ
พอจะเห็นภาพความเชื่อมโยงได้ครับ ถึงแม้จะยังไม่ชัดเจนในรายละเอียดเท่าไหร่ แต่ก็รู้ว่ามันน่าจะเกี่ยวพันกับภาพรวมใหญ่ของการวางแผนนี้ ทีนี้อยากจะให้ช่วยอธิบายภาพรวมกว้างๆอีกนิดครับว่าทำไมการหลุดพ้นจากสถานะ LDC เนี่ยมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดที่ต้องมาตั้งวงคุยกันจริงจัง วางแผนกันเป็นเฉพาะขนาดนี้เลยครับ
ค่ะ คือถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ การเป็นประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดหรือ LDC เนี่ย มันไม่ใช่แค่ป้ายชื่อเฉยๆ แต่มันมาพร้อมกับสิทธิประโยชน์บางอย่างในเวทีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการค้า แล้วก็ความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาค่ะ
สิทธิประโยชน์ที่ว่านี่เช่นอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือเรื่องสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร หรือที่เรียกว่า preferential market access นะคะ คือสินค้าจากประเทศ LDC เนี่ยอาจจะเข้าสู่ตลาดของประเทศพัฒนาแล้วได้โดยเสียภาษีในอัตราที่ต่ำกว่าประเทศอื่น หรือบางทีอาจจะไม่ต้องเสียภาษีเลยทำให้สินค้าจาก LDC ได้เปรียบในการแข่งขันมากขึ้น นอกจากนี้ก็อาจจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนช่วยเหลือเพื่อการพัฒนา หรือ ODA หรือความช่วยเหลือทางวิชาการบางประเภท ที่เขาอาจจะสงวนไว้สำหรับกลุ่มประเทศ LDC โดยเฉพาะด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอจะหลุดพ้นจากสถานะนี้ สิทธิประโยชน์ต่างๆ เหล่านี้มันก็อาจจะหายไปหรือลดลง
ใช่ค่ะ นี่คือประเด็นสำคัญเลย การจบการศึกษาหรือ graduation จากสถานะ LDC เนี่ย มันหมายความว่าประเทศนั้นๆ ถูกมองว่ามีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและสังคมมากขึ้นในระดับหนึ่งแล้ว ดังนั้นสิทธิพิเศษที่เคยรับได้เพื่อชดเชยความเปราะบางต่างๆ ก็อาจจะค่อยๆ ลดลง หรือหมดไปในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านหรือ smooth transition period ซึ่งโดยทั่วไปเขาก็จะมีระยะเวลาให้อยู่ไม่ใช่ว่าหายไปพรึบทันทีนะคะ
เข้าใจแล้วครับ ฟังดูเหมือนกับเด็กที่เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว ต้องเริ่มหางานทำต้องเริ่มรับผิดชอบตัวเองมากขึ้น ไม่สามารถจะพึ่งพาเงินจากทางบ้านได้เท่าเดิมแล้วอะไรแบบนั้น
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนดีมากค่ะ ดังนั้นประเทศที่กำลังจะพ้น LDC อย่างลาวเนี่ย จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องวางแผนรับมือแต่เนิ่นๆ ต้องสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจจากภายในให้มากขึ้น ต้องหาเครื่องยนต์ใหม่ๆ มาขับเคลื่อนการเติบโต ต้องพัฒนาทักษะของแรงงานให้ตอบโจทย์อุตสาหกรรมสมัยใหม่มากขึ้น แล้วก็ต้องดึงดูดการลงทุนที่เน้นคุณภาพ เน้นเทคโนโลยีมากขึ้น เพื่อที่จะชดเชยกับสิทธิประโยชน์เดิมๆที่อาจจะลดน้อยลงไป แล้วก็เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันของตัวเองในระยะยาวต่อไปค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญเลยว่าทำไมหัวข้อการประชุมครั้งนี้ ถึงต้องเน้นไปที่ growth jobs and technology อย่างชัดเจน มันคือโจทย์หลักที่ลาวต้องตีให้แตก เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านนี้เป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจริง ๆ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสถานะได้ แต่เศรษฐกิจกลับหยุดชะงักไป แบบนั้นก็คงไม่ดีแน่ ๆ ค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ แสดงว่าการประชุมครั้งนี้ มันคือความพยายามที่จะเปลี่ยนความท้าทายของการพ้น LDC เนี่ยให้กลายเป็นโอกาสในการยกระดับการพัฒนาประเทศไปสู่อีกขั้นหนึ่งเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ คือเป็นการมองไปข้างหน้าว่าจะปลดล็อกความมุ่งมา่ปรารถนาใหม่ในการพัฒนาได้อย่างไร ไม่ใช่แค่การปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะคะ แต่คือการตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้น ทะเยอทะยานมากขึ้น โดยอาศัยเรื่องการเติบโต การจ้างงานและเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญ
ครับผม ถ้าให้ลองสรุปภาพรวมที่เราเห็น จากการหารือครั้งนี้ เราเห็นอะไรเด่นๆ บ้างครับ
สิ่งที่เราเห็นชัดๆ เลยก็คือภาพของการวางแผนที่เป็นเชิงรุก แล้วก็มีการบูรณาการค่อนข้างดีนะคะ คือมีการพยายามเชื่อมโยงเป้าหมายระยะสั้น อย่างการพ้น LDC ในปี 2026 เนี่ย เข้ากับแผนระยะกลาง คือแผน 5 ปีครั้งที่ 10 แล้วก็เชื่อมต่อไปถึงวิสัยทัศน์ระยะยาว คือการสร้างความเติบโต สร้างงานและใช้เทคโนโลยี แล้วก็มีการดึงเอาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญสำคัญ ทั้งจากภาครัฐเอง คือกระทรวงการเงิน องค์กรระหว่างประเทศอย่าง UN แล้วก็ภาควิชาการคือมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ให้เข้ามาร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผน ซึ่งอันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากของการเตรียมความพร้อมค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรอย่างสำหรับสปปลาวครับในภาพรวม ถ้าจะให้กลั่นเอาแกนสำคัญที่สุดออกมาจริง ๆ ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นอย่างจริงจังของสปปลาวนะครับ ในการที่จะกำหนดอนาคตของตัวเองหลังจากยุค LDC คือไม่ใช่การรอให้สถานะมันเปลี่ยนไปแล้วค่อยมาปรับตัว แต่เป็นการเตรียมการล่วงหน้าอย่างเป็นระบบเลย ผ่านการหารือเชิงยุทธศาสตร์ในระดับสูง ที่ค่อนข้างรอบด้าน การที่รัฐบาลจับมือกับ UN แล้วก็ดึงภาควิชาการเข้ามาด้วยเนี่ย มันสะท้อนความพยายามที่จะสร้างเส้นทางเดินต่อไปที่มั่นคง แล้วก็มีวิสัยทัศน์ด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่ง แล้วเรื่องนี้มันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ ซึ่งมันก็ต่อยอดมาจากสิ่งที่เราคุยกันมานี่แหละ แต่เป็นมุมมองสำหรับอนาคตข้างหน้า
เป็นคำถามที่ว่าอะไรครับน่าสนใจครับ
คำถามที่ว่า ถ้าหากการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ มันเป็นไปตามแผนที่วางไว้จริง ๆ แล้วลาวสามารถปลดล็อกศักยภาพด้านการเติบโต การจ้างงานและเทคโนโลยีได้สำเร็จ ตามความมุ่งมา่ปรารถนาใหม่ที่เขาตั้งไว้เนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนโฉมบทบาทของสปปลาว ไม่ใช่แค่ในเชิงเศรษฐกิจภายในประเทศเท่านั้นนะคะ แต่ในเวทีระดับภูมิภาคอาเซียน หรือแม้แต่ในห่วงโซ่มูลค่าของโลกได้อย่างไรบ้าง การพ้นจาก LDC ที่ประสบความสำเร็จครั้งนี้ จะเป็นแค่การเปลี่ยนป้ายสถานะ หรือว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการผงาดขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากขึ้นในเวทีระหว่างประเทศ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับอนาคตของสปปลาว